งั้นเราทำบุญทำอะไรก็ตามนะให้มันมีฉลาดหน่อยให้มันเป็นกุศลขึ้นมา ทำเพื่อลดละกิเลส ลดละความเห็นแก่ตัว ทำด้วยความเสียสละ ทำโดยเห็นประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ถ้าวางใจให้อย่างนี้มันจะได้บุญสูง ทำแล้วก็หวังรวยหวังโน้นหวังนี่นะ เอาเข้าตัว ชาติหน้าขอให้เรารวยๆอะไรเงี้ย มันก็จนตั้งแต่ชาตินี้แล้วล่ะตั้งแต่โลภ คนจนคนรวยวัดกันที่ใจนะ บางคนมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านอะไรเงี้ย ใจยังไม่หายหิว ยังจนอยู่ เขายังรู้สึกว่าเขาไม่พอ เรามีเงินเดือนพออยู่พอกิน ไม่อดไม่อยากอะไรเงี้ยพอใจ แบ่งส่วนเกิน ไปช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือสัตว์อื่นอะไรเงี้ย ใจมันอิ่มใจมันเต็มกว่ากัน ในทางโลกอาจจะดูว่าเราจนนะ แต่ในทางธรรมในทางจิตวิญญาณ เราไม่จน ความร่ำรวยในทางโลก มันอยู่กับเราชาติเดียว บางทีอยู่ไม่ถึงชาตินะ เคยรวยๆอยู่นะธุรกิจเจ๊งโครมลงมาติดลบแล้ว จนกว่าเราซะอีก เรามีกินไปวันหนึ่งวันหนึ่งนะแต่เราไม่มีหนี้ คนหนึ่งเคยรวยมหาศาล สถานการณ์เปลี่ยนจนฉับพลัน สมบัติในทางโลกเนี่ยไม่ยั่งยืนไม่แน่นอน ประมาทเมื่อไหร่ก็หลุดมือเมื่อนั้นกรรมให้ผลเมื่อไหร่ก็หลุดมือเมื่อนั้น แต่สมบัติทางจิตวิญญาณเนี่ยติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติไปได้